โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ก้องอยากจะเป็นเทรดเดอร์นะครับ ก็หลังจากที่เราเจอกันไปแล้วนะครับใน EP ที่1เนาะนะครับ ในเรื่องของการใช้ trading view ในการค้นหาตัวหุ้นตามสไตล์ก้องนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาในคลิปสั้นๆนี้นะครับ ก็มาแชร์เทคนิคนะครับ หน้าเทรดส่วนตัวนะครับที่ผมใช้ณปัจจุบันเนาะว่ามีอันไหนบ้าง อัน บางตัวอาจจะคล้ายๆกับที่เพื่อนๆเคยใช้ บางตัวอาจจะ เป็นตัวใหม่ๆเนาะนะครับ หลักๆเลยก็คือหน้าเทรดผมมีประมาณนี้ครับก็จะมี คลิกเลยนะครับ ก็จะมี Bull Bear Power 10 เนาะ อันนี้หลักๆเลยก็คือจะดูสัญญาณตัว ความเป็นกระทิงหรือความเป็น ตัวหมีนะครับ ในตัวหุ้นนั้นๆเนาะนะครับ ก็สังเกตมันก็จะล้อนะครับตามเทรนเนาะคือถ้ามันยิ่งลงดิ่งเลยความเป็นหมีมันจะเยอะนะครับ ส่วนถ้ามันอยู่เกินกึ่งขึ้นไปเกิน กึ่ง ตรงกลางขึ้นไปอะครับ มีความเป็นกระทิงเนาะนะครับ ก็จะเป็นรอบลักษณะประมาณนี้เอาไว้ดูครับใช่ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Bull Bear Power 10 เนาะนะครับ โอเค ที่มาที่ไปก็จริงๆผมไปเจอในเพจ ของต่างประเทศเนาะนะครับ เขามาแชร์เนาะแล้วก็ผมลองใช้แล้วมันก็ work ดีนะครับ แล้วก็สามารถดูเป็นแนวโน้มได้นะครับโอเค อีก ส่วนที่เหลือเนาะเข้าใจว่าเพื่อนๆน่า จะคุ้นเคยกันนะครับ ก็คือดู volume เนาะ volume ด้านล่างนะครับ ดู EMA ต่างๆเนาะหลักๆผมก็ใช้เช่นเส้น 10 เส้น 35 เส้น 89 นะครับ เส้น 200 เนาะเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ใช้ ตัว Super 10 เนาะนะครับ เอาไว้ดูว่ามันเป็น up 10 down 10 เพื่อช่วย confirm อีกอันหนึ่งเนาะก็จะช่วยให้มันเห็นเทรนด์พร้อมๆกับตัว Bull Bear Power นะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็ RSI เนาะก็ธรรมดาเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว อีกอันนึงคือตัว Sniper Dragon อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว Smart Money เนาะ นะครับ ก็เอาไว้ดูว่าเงินใหญ่เข้าหรือเปล่าเนาะ นะครับ ก็สังเกตตรงแท่งสีแดงนะครับ ถ้ามีสีแดงเข้าเยอะๆ เข้าต่อเนื่องหลายวันเนาะ อันเนี้ยก็มองว่ามันน่าจะเป็น แนวโน้มที่ดีนะครับ หมายถึงว่าเจ้าซื้อตลอด แล้วก็ เอาไว้ดูว่า มันไปหรือยังเนาะนะครับโอเค แต่จริงๆแล้วก็ทุก indicator ครับที่ใส่เข้ามาเราดู พร้อมๆกันเนาะนะครับก็ไม่ได้ตัดตัวใดตัวหนึ่งเนาะก็ใช้ทุกตัวช่วยในการพิจารณาเนาะหลักๆผมจะดู EMA ก่อน EMA ถ้ามันยืน EMA 1EMA 10 ได้ ยืนEMA 35 ได้แล้วก็มี volume support เนาะ แล้วก็ RSI มีการยกขึ้น พร้อมกับเห็นเทรนของ power trend เนาะ นะครับของกระทิงมาก็ไปนะครับอาจจะไม่ได้เข้าตรงราคาที่ต่ำสุดเนาะแต่ว่าให้เห็นการเบรกก่อนแล้วก็ขึ้นไปพร้อมกับ เขาเนาะนะครับแล้วก็ตอนที่เห็นแนวโน้มที่มันเริ่มหล่นลงมาก็ค่อยขายออกนะครับ กลยุทธ์ผมก็มีประมาณนี้เนาะนะครับก็คือเข้า เห็นเจ้ามาแล้วก็ เจ้าหรือว่าตัว Smart Money เข้าเนาะติดตามไปด้วย นะครับแล้วก็ เจ้าเริ่มปล่อยของแล้วก็ ค่อยๆรินค่อยๆออกนะครับอาจจะแบ่งขายถ้าเกิด เรามองว่ามันมีโอกาสไปต่อ ก็อาจจะแบ่งขายไปหน่อยหนึ่งเนาะสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแนวโน้มดูแล้วมันไม่ดีละ มันเริ่มทำจุด ต่ำลงมาเรื่อยๆละก็ให้ขายหมดเนาะครับก็เล่นประมาณ โอเคอันนี้ก็ตัวอย่างเป็นตัวซิก้านะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนาะนะครับก็ เดี๋ยวเราไปทำการบ้านโดยใช้ตัว หน้าเทรดที่ผมแชร์เนี่ยครับ ไปลองดูเนาะนะครับเพื่อนๆคนไหนลองใช้แล้วนะครับก็ ถ้าเกิดว่าติดประเด็นปัญหาอะไรก็หรือมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับทีนี้ก็ มี จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ